ได้มา
สวัสดีครับ กะ อี พี สองนะครับต่อจากคลิปแรกเลยนะครับผม กะอยู่ที่ บ้านเจริญธรรมนะครับตำบลเจริญธรรมอำเภอ วิหารแดงนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับพามา เยี่ยมชมนะครับ ควายงามนะครับ ของลุงพูนนะครับ จ๊าบจารบัสนะครับแล้วก็มูล่านะครับ มาเบิ่งพอพันธุ์นะครับพอพันธุ์จ๊าบร้อยนะครับของลุงนะครับ
เจ้าโอเค
เจ้าโอเคนะครับ
ครับ
โอเคจริงๆนะครับเห็นลูกแล้ว <laughs> ไม่ผิดหวังนะครับ
โน่นดูลูก นั่นลูกเจ้าเจ้าโกหัง
ครับ ตัวนั้นก็ร้อยไหมครับลุง
นั่นน่ะแม่น่ะแม่ร้อยของแท้เลยตัวนี้
อืม
แต่ตอนนี้ตอนนี้ยุบหน่อยเพราะว่าลูกรีดนม นี่ดูลูก ลูกเพิ่งห้าเดือนนี่ดูลูก
อ๋อนะครับ เดี๋ยวดูเจ้าโอเคก่อนครับดูนะครับลักษณะพ่อจ๊าบร้อย
นี่หางจะไม่ดอกนะครับ
อ๋อ
ไข่สวย หางไม่ดอก
อ่ะลุงหันหน้ามาหน่อยครับเดี๋ยวทำหน้าปกนะครับ โอเคครับ ลุงช่วยอ่ะ ช่วยบอกนะครับว่าจ๊าบร้อย ลักษณะจ๊าบร้อยครับ
นี่ ลักษณะจ๊าบร้อยดูหัวกระบาลเนี่ย
ครับ
หัวจะโหนกแล้วเขาจะบีบลง เปิ้ลเขาจะใหญ่อย่างนี้เห็นไหม
ครับอู้ใหญ่กว่าขาอีกนะครับเนี่ย
เปิ้ลเขาจะใหญ่ เออเปิ้ลเขาจะใหญ่ นี่แล้วหัวโหนก
ครับ
ตาจะไม่ใหญ่
ครับ
ข้อดีของแม่งตาจะเล็ก
ตา ตาเล็กนะครับ
ครับ
ตาเกาหลี
ตาเกาหลี
<laughs>
นี่ดูลูกเจ้าโอเคเนี่ย
อ๋อครับ
นี่ปีหนึ่งสิบสองเดือน
ครับ
นั่นนะแม่ร้อยคุณทองหอ
คุณทองห่อนะครับข้างหลังนู่นครับ
นั้นร้อยมาจากฟาร์มของสจวุฒิเลยตัวนั้น
อ๋อมาจากฟาร์มของสจวุฒิลพบุรีนะครับ
ครับ ลพบุรีซอยสิบสองอ่ะ
ซอยสิบสองนะครับ
อันนี้ถ้าถ้าเลือดร้อยต้อง เกินตัวนี้ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าความใหญ่ร้อยหกสิบกว่า
ครับ
โตกว่าเจ้าโอเค ตอนนี้ยุบเพราะลูกรีดนม
อ๋อ อ๋อลูกตัวผู้นะครับกินนมเก่ง
ลูกตัวผู้กินนมเก่ง
เจ้าโอเคนี่กี่ปีแล้วครับลุง
ปีที่หกแล้วครับ
หกปีนะครับก็ถือว่าเต็มแล้ว
ด
เกือบูเต็ม
คุณโอเคก็ให้ลูกเนี่ย
ครับ ดูแข้งขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่ หางสวยนะครับ หางเป็นพวงสวยเลยนะครับ
นี่ คุณโตดี
คุณโตดีนะครับลูกเจ้าโอเคนะครับ อายุ
ปีหนึ่งสิบประมาณสิบสามเดือนแหละ
สิบสามเดือนนะครับ ดูกระบาลหัวนะครับ
ดูคนเออดูหัวดูเขา
ตัวนี้ก็ร้อยไหมครับลุง
ร้อยสิแม่ร้อย
ร้อยนะครับอ๋อแม่ร้อยนะครับ
สมกับเจ้าโอเค
โอ้ กระดานเขาใหญ่มากนะครับ
เออ ไปทองห่อไปบ้านลูก
อันนี้คือแม่เขานะครับ
แม่เขา
ก็ผอมหน่อยลูกตัวผู้รีดนม
นี่นะจ๊าบร้อยเลี้ยงไม่ยากยังไม่ได้ผสมเลย
ท้องยังครับ อ๋อ มันมาเจอแล้งอะนะครับ
ใช่ แรงแล้ว
มาเจอแล้งแล้วก็ลูกด้วย
ลูกอ่อนด้วยเราออกคลอดลูกช่วงหน้าแล้งพอดี
ครับ
ยากไม่ค่อยดี ปล่อยเขาคอกในเลยต้อง เขาคอกในตัดเขาคอกในเลย ถ้าใครสงสัยอยากรู้เกี่ยวกับจ๊าบพอให้คำปรึกษาได้
ครับ
เพราะผมก็เลี้ยงมานาน
อ๋อครับผม
จ๊าบเนี่ย
ก็ นอกจากลุงออสลุงพูนแล้วก็
แถวนี้ก็มองไม่เห็นมีใครเลี้ยงไง
แถว แถวนี้ก็มองไม่เห็นใครแล้วนะครับ
ครับ
เลี้ยงมูล่ากับจ๊าบเนี่ยนะครับที่เลี้ยงมานานนะครับแล้วก็พัฒนามานะครับ ไม่ใช่ซื้อมาขายไปนะครับ
อ๋อนี่เราเลี้ยงด้วยเลี้ยงเรื่องจริงของจริงเลย
ครับ
ไอ้เรื่องขายมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเราทำมาขนาดนี้เราต้อง
ใช่ใช่ครับ
ต้องขายอยู่แล้ว
แต่เราก็ไม่ใช่แบบไปจับที่อื่นมาขาย
ไม่ไม่ไม่ ของเราเองเราเพาะเอง
ครับเพาะเองขายเองนะครับ
ใช่
รู้รู้ประวัติทุกตัวนะครับพูด
รู้ประวัติทุกตัว
พ่อแม่นะครับ
เนี่ยอย่างตัวเมียตัวเนี้ย ลูกคุณโอเคอะ
อ๋อครับ
ตัวสะพายแดง
ครับ
มันก็จับร้อยอะ ดูอายุสิบสามเดือนเงี้ยโตขนาดนี้
ครับ
ถ้าใครคิดอยากทำอย่าช้า
<laughs>
ต้องทำเลย
คิดแล้วต้องทำเลยนะครับ
ใช่
ช้าไปวันหนึ่งก็เสียเวลานะครับ
เสียเวลา
อ๋ออันนี้แยกนะครับ
อ่าเจ้าของเจ้าโอเคจับลูกให้จับเจ้าโอเคถ่ายลง ยูทูบ หน่อย มาจับสะพายเลย ลงหน้าปกเลยก็ได้
ครับ
นั้นเจ้าของตัวจริง
อ๋อ กินน้ำอยู่นะครับ จะโอเค
เลยครับ
พี่เอาเอามุมนี้ก็ได้ครับเนี่ย หาเหลี่ยมสวยๆกัน มีไฟป่ะครับ
ไม่มี
อุ๊บ เอาของขวางได้ไหมพี่ อ่ะ โอเคครับ อ่าโอเคยืนได้แล้ว หนึ่งสอง อ่ะอีกรูปครับ
จับไปตัวดีด้วย
โอเคครับเรียบร้อยครับ โอ้แข้งขาใหญ่มากนะครับ เขานี่ ใหญ่กว่าขาอีกนะครับ ไข่สวยนะครับ
นี่มาเร็ว
ตัวนี้ก็แทนพ่อได้สบายนะครับ
ครับ
<coughs>
ต่อไปเขาจะดูแลแทนผมทุกอย่าง
อ๋อ
มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว เขาก็ศึกษามาเยอะ
ครับ โอ้ดีแล้วนะครับผมว่า
ตอนนี้ก็หัวใหญ่เลย
ครับ ได้พ่อเลยนะผมว่า
ได้พ่อเลยเนี่ย
<coughs> กระดานเขาใหญ่มากนะครับ โคนเขา
แข้งขาดี
ขาสวยนะครับ
รูปร่างดี
สวยมากนะครับ ก็
ไล่สาวสวยออกมาให้พี่เขาถ่ายหน่อย
เอาไว้ ทดแทน
สาวสวยเนี่ยตัวนี้ข้างหลัง
อ๋อ
ตื่นนี่สิ นี่ตัวนี้ลูก
<laughs> โอ้ ตัวนี้ก็
นี่ก็ลูกร้อยแม่ร้อยพ่อร้อย
ลูกร้อยนะครับ
ครับ แต่เป็นตัวเมีย
ตัวเมียนะครับ
ครับ
สวยนะครับ เอาไว้ทำ
ตัวนี้มีคนจองไว้สี่คน แต่เจ้าของยังไม่เปิดเพราะว่า เออ มันยังรักอยู่
<laughs> โอ้ สวยนะครับเนี่ย สูงโย่งดีนะครับ
ครับ
ลูกร้อย
ร้อย นี่จับร้อยเลยดูคนเขา
ครับ
เขาไม่แพ้ตัวผู้เลยนะตัวเนี้ย
ครับ เขาใหญ่
เขาใหญ่ เอาโอเคเข้าคอกที่เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมา
อ่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับ ร้อยหกสิบ ได้ครับ
ก็
สูสี
นิดนิด
นิดๆนะครับ ร้อยหกสิบนิดๆ
เอ่อ ร้อยหกสิบต่ำต่ำร้อยหกสิบนิดนิด
ออกเร็ว
จูงเข้าเลย
ไป
จับตะพายเข้าเลย แล้วข้อดีของเขาคือเชื่องเขาให้ลูกเชื่องทุกตัว
ใช่ใช่ครับ อันนี้ผมเชื่อเลย เพราะว่า
อืม
ควายเนี่ย ไม่ว่าควายว่าวัวนะครับ ถ้าพันธุกรรมเขาเชื่อง
ให้ ให้ลูกสาวไปยืนคู่ถ่ายก็ได้
อืม
จะเอาไม่ต้องเอาลงอันนั้นก็ถ่าย
ถ่ายไหม
กล้องเดี๋ยวให้พี่เขาเข้าไปถ่ายหน่อยเร็ว
ไปเข้าไป
ไม่ต้องกลัวมา
ไม่ต้องกลัว ไป
เจ้าโอเคนี่สุดยอดเลยเรื่องเครื่อง
เดี๋ยวท้ายนี่ก็ได้ เดี๋ยวกล้องนี่
มาจับหัวเลย
เชื่องนะ อ่ะ จับเลย
จับเลยไม่ต้องกลัว จะไปหอมแก้มมันอย่างเดียว
<laughs> หนึ่ง สอง โอเค สุดยอดจริงๆตัวนี้
อ่ะ เอาคอกเลยลูก
ฮะฮะ
คอกคอก
มาเร็ว
เข้าที่เลย
พันธุกรรมนี่ก็สำคัญนะครับว่าเกี่ยวกับความเชื่องเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ถ้าแม่เชื่องพ่อเชื่องน่าเก็บนะครับ
นี่ถ้าสมมติถ้าจะไปซื้อควายเล็ก พ่อร้อยแม่ร้อยจะเอาจ๊าบร้อยต้องดูลักษณะสองตัวนี้ไว้
ครับ
ตัวตะพายแดงกับตัวไม่มีตะพาย
ถ้าตัวผู้ต้องได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ต้องได้อย่างนี้
ถ้าตัวเมียก็ต้องได้อย่างนี้
ใช่
ก็กระบาลใหญ่นะครับ
ครับ
ที่สำคัญเลยกระบาลใหญ่
กระบาลใหญ่แข้งขาจะใหญ่
แข้งขาใหญ่
จะแตกต่างกับมูล่าคือขาจะใหญ่แล้วเอ่อช่วงขาจะกว้างช่วงหน้า
อ๋อครับ แล้วก็เขาหนีบนะครับ
อืมนี่เลือดห้าสิบมูล่าห้าสิบจาบห้าสิบ
อ๋อดูรู้เลยนะครับเพราะว่ากระบาลไม่ค่อยกว้างนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าเป็นจ๊าบร้อยจะเป็นอย่างเงี้ยหมด
แต่ถาม อ๋อครับ
ถ้าเป็นมูล่ามันจะส่งออกมันจะเขางอดแล้วหัวมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่
ครับ
อย่างแม่เนี้ยห้าสิบจาบห้าสิบมูล่าห้าสิบแต่ถ้าพัฒนาได้มาถึงจุดนี้แล้วนะเลี้ยงยังไงก็ได้
ใส่พ่อไหนก็สบายเลย
ใช่
โครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
อืมใส่พ่อ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าผ่านมูล่าจ๊าบมาแล้ว
ไหนก็ได้ ไม่ต้องไปแบบหาจ๊าบร้อยมาใส่ก็ได้
ผ่านไทยเลย
ใส่ไทยถ้าใส่ไทยยิ่งโอ้โหสุดยอดเลย
เนื้อนี่ออกบึบเลยตั้งแต่
<laughs> ว่าน้ำนมมันดีนะครับ ผมเห็นดร.ต๋องไปใส่นะครับ
ใช่
แล้วก็แถวบ้านขนาดแม่แบบเป็นมูล่าเลือดไทยแบบอ่อนๆหน่อยก็
อ่า
ถือว่าโอเคครับในการให้ลูก
ไปยืนบังคับโอเคไว้ก่อนดิตัวนั้นไปปูนไปกับแม่ย่า
<laughs>
คุณไปหาย่าก่อนไป
ก่อน
อีกตัวหนึ่งเข้าแล้วครับ โอ้มาแล้ว
เดี๋ยวจะออกมาไม้สอดไว้อันนึงถ้าใครไม่เข้าใจมือใหม่มาปรึกษาได้โทรคุยก็ได้
ครับ อ่ะครับ ขอเบอร์เลยครับลุง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสามสามเจ็ด
หนึ่งสามสามเจ็ด
สามแปดสอง
สามแปดสอง นะครับ ลุงพูนนะครับ
โทรที่ลุงพูนควายงาม
ครับผม ใครสนใจนะครับ มา
เออ
มาเที่ยวได้นะครับ
มาเที่ยวมามาปรึกษามาแบบ
มาเที่ยวมาศึกษานะครับ
ขอคำแนะนำ
ครับ
ว่าเอออยากเลี้ยงนะยังไม่เคยเลี้ยงอะไรเนี่ยผมให้คำแนะนำได้ไม่เสียตังค์ครับมาได้
ครับ ครับใช่ ผมว่าจำเป็นนะ เรื่องมาพูดมาคุยเนี่ยครับ ดีกว่าไปเริ่มเอง
ใช่ เออมันเลี้ยงยังไง
คุณจะ ครับ
ขั้นแรกถ้าซื้อไปแล้วจะทำยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้คำแนะนำได้
ครับ
เพราะว่าเราอยู่ในวงการนี้มานานเรารู้ว่าเออมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคนเลี้ยงควายไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วอยากเลี้ยงก็เลี้ยงแล้วพอมาเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเสียอาการเงินซื้อมาพอซื้อมาแล้วอ้าวแล้วเราอยากขายมันไม่เหมือนกับเราตอนซื้อ
ครับ ครับ
ตอนซื้อเราซื้อมาในราคาที่เต็มเราขายขายพ่อค้าเนื้อมันก็ไม่ได้เราต้องยังไงเราก็ต้อง
สำคัญนะครับการขายก็สำคัญ
ใช่ถ้าเรามารู้จักกันแล้วอะไรแล้วมันมันมาอยู่ในวงการพวกเราแล้วเราก็ขายกันง่าย
เพราะว่า ครับ นะ อ๋อ อันนั้นก็อีกคอกเหรอครับ
นึกว่า ว่าอยากมามาเลย
<laughs> ต้องเบรกรถ <laughs> เบรกเบรก
ใช่
เบรกควายไม่อยู่หรอก
ต้องเบรกรถที่แรกว่ามันอยู่ไกลเนี่ยก็จะให้เขาไปเลย
ไม่รู้เรื่อง ครับ อ๋อ คนละคอกกันเหรอครับ
ใช่
แต่ก็เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
โอ้ ดีนะครับ เลี้ยงทั้งครอบครัวเลยนะครับ
ใช่
เป็นไงครับลุงอายกับอาชีพเลี้ยงควาย เลี้ยง
โอ้ยอาชีพเลี้ยงควายเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่ว่ายั่งยืน
ครับ
เพราะว่าเราเราไม่ได้ไปซื้ออาหาร
ครับ
เราไม่ได้ไปซื้ออาหารแล้วเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ ตัดหญ้าให้กินมั่งเวลาเกี่ยวข้าวแล้วเราก็อัดฟางเก็บไว้มั่ง
ครับ
ให้มัน มันอยู่ได้สบายอยู่แล้วเลี้ยงควายอ่ะขอให้คนเลี้ยงต้องอดทน
ครับ
ขั้นแรกคืออดทนก่อน
ครับผม
<laughs> ถ้าไม่
ปัจจัยเดียวนะครับ ปัจจัยเดียวคือคนอย่างเดียวเลย
เออ ใช่ต้องอดทนก่อนแล้วมีที่เลี้ยง
ครับ
หาที่เลี้ยงให้ได้เราจะเลี้ยงสักสิบแม่เนี่ยเราก็ต้องมีที่เลี้ยงพอเราเลี้ยงแล้วพอมันสองปีไปแล้วมันใช้ผลผลิตละ
ครับ
มันเลี้ยงตัวเราได้พอมันเลี้ยงตัวเราได้เราก็เหมือนกับพูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านกับเสือนอนกินนะนะ
อ๋อ ครับ
ถึงปีได้ถึงปีได้ดูแลแม่พันธุ์ให้ดี
ครับ ครับ
ดูแลแม่พันธุ์ให้ดีพ่อพันธุ์ดูแลให้ดีเดี๋ยวเวลามันคลอดลูกออกมาปุ๊บนี่เราจะโอ้โหปลื้มมากเลย
ครับ
ตัวนั้นตัวนี้โอ้ยถ้าว่าถ้าเข้ามาอยู่ในนี้แล้วจริงๆเราจะรักของพวกนี้มาก
ครับ
เพราะควายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่แบบมันไม่ใช่ดุร้ายอะไรแบบที่เขาคิดของผมไม่มีดุ
ครับ
ของผมดูแตะต้องได้ทุกตัว
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราต้องหมั่นเล่นมันหมั่นเล่นมันคุกคีตอนเย็นเอาเข้าคอกมีน้ำฉีดมั่ง
ครับ
ฉีดน้ำมั่งแล้วก็
ลูบ ๆเกา
ลูบเออลูบเกาให้
ๆ คลำ ๆ หน่อยนะครับ
เชื่องแล้วพยายามตั้งชื่อ
ครับ
ก่อนก่อนอื่นต้องตั้งชื่อแล้วเรียกเขาให้คุ้นเคยเรา
ครับ
สมมติว่าเออเจ้าโอเคเนี่ยโอเคบางทีไปอยู่กลางทุ่งเราเรียกเขาจะยกหัวใส่เราแล้ว
ครับ
เหมือนกับเขารู้แต่เขารู้หรือไม่รู้เราก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ครับ
เหมือนกับเขารู้
ถ้าเรียกบ่อย ๆ อะนะครับ
เรียกบ่อยๆเล่นบ่อยๆแม่พันธุ์ตัวนี้ผมรักมากแต่ตอนนี้ยุบเพราะลูกโหรีดนม
ครับ
นะดูดิดูหัวดูเขาตัว
ใหญ่
<laughs> แล้วสูง
ใหญ่มากครับ
สูงร้อยหกสิบห้าอย่างเงี้ยหาตัวจับยากเลย
อ๋อ โอ้ ในประเทศนี้หาตัวจับยากนะ ผมว่าต้องในประเทศนี้แหละ เพราะว่ามันคนเลี้ยงไม่กี่คนนะครับ
เออ
และสูงขนาดนี้
แล้วไม่ใช่ควายแก่ตัวนี้ควายลูกตัวที่สองเอง แต่
อ๋อครับ
ก็ต้องยุบนะเพราะว่าลูกโหกินทั้งวัน
ตัวผู้ด้วยนะครับ
ใช่ตัวผู้ ตัวนี้มีคนจองเยอะแยะไปหมด
ผลิตไม่ทันนะครับลูกตัวนี้
ใช่
นี่แหละครับข้อดีของการเลี้ยงสายต่างนะครับต่างจากเพื่อน
ใช่ คือถ้าเราเลี้ยงต่างจากเขา เราก็เป็นของใหม่
ครับ
ของแปลกที่คนอยากลอง
ครับ
อยากลองอยากเออว่า มันเป็นยังไง เพราะควายไทยพื้นบ้านเราก็เลี้ยงกันมาเยอะแล้ว
ครับ
ว่า เออเราก็รู้แล้วว่ามันขนาดนี้นะมันได้ขนาดนี้แหละ สูงสุดถ้านอกจากเอ่อผสมลูกพ่อดังๆเขาจริงๆงั้นเนี่ย แต่ตอนนี้เราถ้าเรามือใหม่เราก็จะกล้าไหมล่ะ
<laughs> ราคาควายทุกวันนี้
<laughs> เออเราจะกล้าไหมราคาเออราคาหลักสามแสนสี่แสนของผมไม่แพง
ซื้อรถได้เป็นคัน <laughs> ครับ ถ้า
ก็มาคุยกันได้ ตัวไหนมันพอแบ่งราคาที่ คนมือใหม่เลี้ยงคนตังน้อยแล้วก็มีให้
ครับ ครับ
ราคาที่ท่านต้องการที่ว่าเออผมมีทุนอยู่เท่านี้นะ
ครับ ครับ
เราก็จัดเกรดนี้ให้ไป เอ้าพอใจไหม เราก็มาคุยกัน
ก็สำคัญต้องมาคุยกันนะครับ
ครับ
คือถ้ามีใจเดียวกันเนี่ยยังไงผมก็ว่าคุยกันง่ายนะครับเรื่องเงินเอาไว้หลังก่อนเลย
พอ พอซื้อไปแล้วก็เราก็ยังแนะนำคำแนะนำเราก็ยังมีอยู่ตลอดโทรปรึกษาได้
ครับ
เออ ควายไม่สบายนะ ควายไม่สบายนี่ใช้อะไรทำยังไง ฉีดยายังไง
ครับ
เราก็ให้คำปรึกษาตลอด
อืม ดีนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ
อืมใช่
ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า เพราะว่าเราซื้อแล้ว ซื้อไปแล้วไม่ได้ทิ้งนะครับ
ใช่
ก็คือมีแนะนำตลอดนะครับ มีปัญหาก็ปรึกษาได้ตลอด
คนที่ที่เลี้ยงควายเนี่ยถ้าคนไหนทนได้ คนเลี้ยงควายก็ต้องทนเหมือนควายนะ
ครับ
มันถึงจะอยู่ได้ เพราะว่าเราเลี้ยงปีนึงแล้วขายเราไม่ได้ผลผลิตนะ
ครับ
เราต้องเลี้ยงให้เห็นลูก เห็นลูกออกมา ตัวแรกมันอาจจะได้แค่ทุนคืน แต่ตัวที่สองเป็นกำไรแน่นอน
ครับ อ๋อ ก็ต้อง
แล้วควายถ้าเราเลี้ยงดีผสมดีหรือว่าให้ยาให้ให้ยาดีๆ ให้วิตามินดีๆเนี่ย ควายมันจะออกลูกปีละครั้ง
ครับ
ออกทุกปี ถ้าเราไม่ปล่อยแบบละเลยจนเกินไปทำให้จำนวนเยอะจนเกินไปอย่างของผมเนี่ย
ครับ
ถ้าเลี้ยงสิบแม่ยังไงก็ดูแลได้
ทั่วถึงนะครับแล้วก็มาตรฐานเลยนะครับ
ทั่วถึง ใช่ ตัวนี้ส่งแล้วเนี่ย ส่งไปกระบี่สิ้นเดือนนี้
เขาแดงเนี่ยนะครับ ตัวสาว
สองตัวเนี่ยคู่นี้
อ๋อ อู้จับร้อยก็ไปแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ตัวไหน ตัวหันท้ายมานี่ป่ะครับ ตัวผู้หรือเปล่าครับ
ผู้มันมีตัวผู้อยู่ตัว
ตัวผู้เขาแดงเหรอครับ
เออนู่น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 
อันนี้เนี่ยตัวหันท้ายมาเลยครับ ตัวผู้เขาแดง
นู่น ส่งไปกระบี่ตัวนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ อย่างคู่นี้เอาเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเรียกแพงอย่างอย่างตัวนี้เราก็เรียกห้าหมื่นเงี้ย
ครับ
ห้าหมื่นเราก็ทำใบส่งให้อะไรให้
ครับ ห้าหมื่นก็ ถ้าดูเนื้อตัววัวผมก็ว่าเหมาะ แต่ถ้ามองลึกไป กว่าจะมาได้ตัวนี้เนี่ย
โอ้โห
เป็นสิบปีนะครับ การซื้อสายพันธุ์เราต้องมองอย่างนี้นะครับ
แล้ว อันนี้ อันนี้ลูกคุณโอเค
ครับ
กับแม่มูล่าร้อย
กว่าจะได้โอเค
อืม
กว่าจะได้พ่อโอเคมาที่ลงตัวเนี่ย
ใช่
ก็โอ้ไม่รู้กี่สิบปีนะครับกว่าจะได้แม่มูล่าร้อยมาอีกนะครับ
ใช่ นั่นตัวเนี้ยไปคู่กัน
อ๋อครับ
ตัวนี้
ตัวผู้ตัวนั้นแบ่งไปเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะครับ คู่นี้ก็แสน
ของผมจับต้องได้นี่ลูกลูกเขาลูกเจ้าโอเค
จับ
ครับ แต่เป็นลูกห้าสิบ
ครับ
เราก็บอกตรงๆว่าเป็นลูกห้าสิบ แต่มันเป็นสายจ๊าบแน่นอน
ครับ ดูเขาก็ ชัดเจนนะครับหรือคนดูไม่เป็นก็ไม่มีหลอกนะครับ
อืม
ไม่
มาปรึกษากันได้เนี่ย
บอกกันตรงๆครับ
เนี่ยลูกห้าสิบ
ครับ
จ๊าบห้าสิบมูล่าห้าสิบ
ครับ
หัวจะโตเขาจะบีบลง
อ๋อครับ
แต่นั่นมูล่าร้อย
ตัวนู้นนะนะครับ
ตัวนู้นน่ะตัวตะพายขาว นั่นออกไม่มีไม่ได้ผ่านจ๊าบเลยตัวนั้นเป็นมูล่าเลย
ร้อย โอ้สวยนะครับ
มันร้อยแต่ว่ามันมันหลายชั้นแล้วไง
ครับ
มันไม่ได้อยู่พ่อเก่ามันก็เลยออกมาลักษณะนี้
โอ้สูงนะครับ ตัวเมียตัวเนี้ย สูงนะครับ
สูงกว่าพวกเราแล้ว
ครับ
<laughs>
ผมร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนี่ผมว่ามิดหัวผมนะครับเนี่ย
ถ้าไปยืนตรงโหนกกลางกันพี่
ครับ เพราะว่าควายเขาวัดขาหน้าขึ้นโหนกกลางอยู่แล้วนะครับ
ใช่
มิดแน่นอนนะครับเนี่ยผมดูแล้ว มีครับร้อยร้อยหกสิบห้าขึ้นแน่นอนครับ
แต่ร้อยหกสิบขึ้นน่ะ
ครับ
ตัวนี้ตอนมันอ้วน ตอนอ้วนใหญ่ๆน้ำหนักตัวเป็นตันตัวนี้
อ๋อครับ อ่ะครับ ก็ขอบคุณลุงพูนมากครับคลิปนี้
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ